หากจะบอกว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่ต่อมาจาก อี พี ที่แล้วก็คงจะได้นะคะ เพราะเมื่อ อี พี ที่ผ่านมาเรามีการเล่นกิจกรรมขอบคุณแฟนคลับส่งท้ายปีกันไว้จำได้ไหมเอ่ย แล้ววันนี้ที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้ว เพราะเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับแก้ว L Society ไปแบบฟรีๆจำนวน สิบ รางวัลด้วยกัน ส่วนรายชื่อผู้โชคดีทั้ง สิบ ท่านจะมีใครบ้างนั้น ก็ดูได้ตามรูปนี้เลยค่ะ แอดต้องขอแสดงความยินดีกับคุณผู้ชมทั้ง สิบ ท่านด้วยนะคะ ใครที่พลาดโอกาสนี้ไปไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะแอดรับรองเลยว่าถ้าคุณเป็นแฟนของช่อง L Society คุณจะได้รับโอกาสพิเศษแบบนี้กันอยู่เรื่อยๆแน่นอนค่ะ อะอะและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง L Society ก็รีบกดติดตามกันไว้นะ เพราะถ้ามีกิจกรรมดีๆ คุณจะได้ไม่พลาดนะคะ เอาล่ะ กิจกรรมดีๆก็ผ่านพ้นไปแล้ว เรากลับมาสู่ช่องของเรากันบ้างนะคะเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมา แอดได้ไปชิมคอนยักอยู่ตัวหนึ่ง และรู้สึกว่ารสชาติมันก็ดีเหมือนกันนะ แอดเลยไปหาข้อมูลมา ปรากฏว่าคอนยักแบรนด์นี้ได้รับความนิยมในบ้านเราอยู่ไม่ใช่น้อยเลยล่ะค่ะ คอนยักแบรนด์นี้มีชื่อว่า baron otard vsop มีใครพอจะคุ้นตากันบ้างไหมคะ ก็ถ้าคุ้นตากันขนาดนี้ งั้นเราไปดูประวัติความเป็นมาของคอนยักตัวนี้กันสักหน่อยดีไหมคะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด House of Cognac Baron Otard เป็นสัญลักษณ์ของโลกแห่งสุรา ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านงานฝีมือและคอนยักที่ยอดเยี่ยม baron otard vsop เป็นคอนยักฝรั่งเศสที่ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า โดยชองบัพติสต์องตวนโอตาดและจำหน่ายภายใต้ชื่อ Baron Otard Cognac VSOP ค่ะ ประวัติความเป็นมาของตระกูลนี้ต้องย้อนกลับไปในสมัยฟรองซัวที่หนึ่ง กษัตริย์แห่งฝรั่งเศสในศตวรรษที่ สิบหก ชองบัพติสต์องตวนโอตาดผู้เป็นสมาชิกคนหนึ่งของกลุ่มขุนนาง และผู้พิทักษ์ที่เข้มแข็งของกษัตริย์ ตัดสินใจหนีจากการปฏิวัติฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า และได้ลี้ภัยมายังอังกฤษ ด้วยความสนใจในคอนยักเขาจึงตัดสินใจก่อตั้งร้านขายสุราเป็นของตัวเอง และกลายเป็นทูตด้านสุราอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ไม่กี่ปีต่อมาในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เขากลับไปฝรั่งเศสและเลือกที่จะสร้างคอนยักที่นี่ ที่ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของบ้านที่เขาเกิดมา ชองบัพติสต์ตั้งร้านค้าในชาโตเดอะคอนยักซึ่งเป็นป้อมปราการยุคกลางที่ตั้งตระหง่านริมฝั่งแม่น้ำชารองค่ะ ในเวลาต่อมาครอบครัว baron Otard ก็ได้ถ่ายทอดความเชี่ยวชาญเฉพาะตัว และความรักที่มีต่อคอนยักมาหลายชั่วอายุคน โดยรวบรวมมรดกของครอบครัวไว้เป็นหัวใจสำคัญของบ้านอันทรงเกียรติหลังนี้ สมาชิกในครอบครัวสามารถรักษาประเพณีของบรรพบุรุษไว้ได้ ในขณะเดียวกันก็นำวิธีการที่เป็นนวัตกรรมมาใช้ในการผลิตคอนยักที่มีคุณภาพดีเยี่ยม พื้นที่ของ cognac ในประเทศฝรั่งเศสเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากค่ะ ภูมิภาคนี้มีชื่อเสียงในด้านสภาพอากาศ เพราะมันตั้งอยู่ใกล้กับมหาสมุทรแอตแลนติก นั่นจึงทำให้ที่นี่มีอากาศชื้น แล้วก็มีปริมาณของแสงแดดที่กำลังดี ซึ่งเหมาะสำหรับการบ่มโอเดอวีในถังไม้โอ๊กเป็นอย่างยิ่ง เถาองุ่นขาวพันธุ์ต่างๆส่วนใหญ่คือ อูยีบรอง ที่เติบโตบนดินเหนียวปนหินปูน ทำให้องุ่นมีลักษณะเฉพาะตัวค่ะ แต่ถึง House of Baron Otard จะมีไร่องุ่นเป็นของตัวเอง แต่พวกเขาก็ยังคงรับซื้อองุ่นคุณภาพสูงจากผู้ผลิตไวน์ในท้องถิ่นด้วยล่ะค่ะ การคัดเลือกองุ่นด้วยความพิถีพิถัน ถือเป็นสิ่งสำคัญในการได้รับโอเดอวีที่มีกลิ่น และคุณภาพที่ดีด้วยค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้ขั้นตอนไหนๆ นั่นก็คือกระบวนการกลั่นค่ะ การกลั่นของ baron Otard เกิดขึ้นในหม้อทองแดงแบบดั้งเดิม และคอนยัคของ baron Otard ยังมีการกลั่นถึงสองครั้งด้วยกัน ด้วยเหตุนี้จึงส่งผลให้โอเดอวีที่ได้มีความบริสุทธิ์และสมดุลเป็นพิเศษค่ะ การบ่มโอเดอวีในถังไม้โอ๊กฝรั่งเศสในห้องใต้ดินหลายสิบปี บวกกับมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการหมักบ่ม ถือเป็นศิลปะในการผลิตคอนยัคที่ baron Otard เขาเชี่ยวชาญมากเลยล่ะค่ะ ความชื้นและอุณหภูมิที่สม่ำเสมอในห้องใต้ดินเหล่านี้ทำให้คอนยัคมีความซับซ้อน จนกลิ่นหอมของคอนยัคแบรนด์นี้กลายเป็นจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์อย่างยิ่งเลยค่ะ baron Otard จะมีกลิ่นความเป็นผลไม้ fruity fruity ผสมผสานกับกลิ่นวานิลาที่มีความหอมหวานได้อย่างลงตัว บวกกับกลิ่นหอมอ่อนๆของโอ๊กที่ได้ผ่านการบ่มมาเป็นอย่างดี เสริมด้วยกลิ่นของใบมะนาว ลูกแพร และยาสูบ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ baron Otard มีเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเทียบได้นั่นเองค่ะ และที่สำคัญคุณภาพของ baron Otard ยังได้รับการยกย่องในระดับสากล โดยผู้เชี่ยวชาญด้านสปิริตอีกด้วยล่ะค่ะ Baron Otard มี cognac ให้เลือกมากมาย ตั้งแต่ วี เอส โอ พี ไปจนถึง เอ็กซ์ โอ และรุ่นพิเศษต่างๆมากมาย ที่พร้อมนำเสนอประสบการณ์รสชาติที่หลากหลายให้แก่ผู้ดื่มอย่างไม่รู้จบเลยค่ะ และนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ baron Otard เป็นสัญลักษณ์ของโลกแห่งสุรา แถมยังขึ้นชื่อในเรื่องงานฝีมือ และเป็น cognac ที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยล่ะค่ะ แต่น่าเสียดายนะคะ ที่ในเวลาต่อมา baron Otard ได้ถูกซื้อไปโดย Best พี แอล ซี ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตเบียร์สัญชาติอังกฤษ และต่อมาได้ถูกขายให้กับบริษัท Martini and Rossi เอส พี เอ ของอิตาลีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่ปัจจุบัน baron Otard ได้มาเป็นบริษัทในเครือของกลุ่มบาคาร์ดีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ และนี่แหละค่ะ คือความเป็นมาทั้งหมดของ baron Otard vsop บรั่นดีฝรั่งเศส ที่มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่สวยงาม และรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไหนมีใครเคยลองกันบ้างหรือยังคะ เป็นยังไงกันบ้าง ชอบกันหรือเปล่า มาร่วมแชร์ประสบการณ์ของคุณ ให้เพื่อนคนอื่นๆทราบกันได้ ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะคะ เพื่อคอมเมนต์ของคุณผู้ชมจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมท่านอื่นได้ด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโปรดคอมเมนต์กันอย่างสุภาพ ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ฉะนั้นไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ สุดท้ายนี้คุณผู้ชมร่วมส่งกำลังใจมาให้แอดได้ง่ายๆ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อก้าวไปสู่ หนึ่งแสน ซับด้วยกันนะคะ วันนี้แอดต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ